สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่อง COPTER Journey จะมาแนะนำวิธีการชำระค่าผ่านทาง M-Flow ในรูปแบบการชำระเงินในบัญชีของ Easy Pass ว่ามีขั้นตอนทำยังไง ไปดูกันเลยครับ สำหรับท่านไหนที่ยังไม่มีแอปพลิเคชัน M-Flow ไทย ให้ดาวน์โหลดแอปมาก่อนนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นกดที่รายการรถและวิธีการชำระเงินครับ ต่อไปกดที่วิธีการชำระเงินครับ ต่อไปให้กดที่เพิ่มวิธีการชำระเงินนะครับ จากนั้นให้ใส่ข้อมูลวิธีการชำระเงิน แล้วเลือกชำระเป็นรายครั้ง ช่องรูปแบบการชำระเงิน ให้เลือกชำระผ่านระบบอัตโนมัติ ในส่วนช่องทางการชำระเงิน ให้เลือกตัดเงินจากบัญชี Easy Pass นะครับ แล้วให้เราใส่หมายเลข Easy Pass ที่เรามีลงไปนะครับ จากนั้นให้กดที่ตรวจสอบ แล้วระบบจะส่งรหัส โอ ที พี มาให้ทางโทรศัพท์นะครับ ให้เรากรอกรหัสลงไปในช่อง แล้วก็กดยืนยันได้เลยครับ เพิ่มช่องทางเสร็จเรียบร้อยแล้วกดตกลงครับ ระบบจะขึ้นรูปแบบการชำระเงินผ่าน Easy Pass ขึ้นมาแบบนี้นะครับ สำหรับใครที่มียอดค้างชำระในรูปแบบการชำระเงินด้วยตัวเองแบบนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนไปใช้แบบหักในบัญชี Easy Pass ได้ครับ ให้เรากดตรงข้อมูลตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นรายละเอียดรถและข้อมูลต่างๆ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วเลือกช่องทางการชำระเงินเป็นแบบ Easy Pass นะครับ จากนั้นกดบันทึกช่องทางการชำระเงิน ระบบจะส่งรหัส โอ ที พี มาให้เรา ให้เราใส่รหัสลงไปแล้วกดยืนยันครับ กดยืนยันอีกที แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับวิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ใช้บริการ M-Flow ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากกดติดตามและให้กำลังใจช่องกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ